สวัสดีค่ะ พบกับนับและ Miracle Journey by Preeyakan ช่องอ่านไพ่พลังบวกฮีลใจ ที่จะเติมรอยยิ้มและความสดใสให้ทุกคนที่ผ่านเข้ามานะคะ วันนี้เป็นดวงรายเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ผู้ที่เกิดลัคนาราศีมีนคือ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ โอเคค่ะ อ่าคนที่จะดูได้ก็อาจจะดูทั้งได้ทั้งลัคนาราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ราศีมีนนะคะ นับใช้ไพ่เป็นหลักนะในการทำนายจะไม่ได้พูดถึงดาวทรานสิตนะคะ ใช้สองสำรับนี้นะทาโร่เป็นลูน่าลาแปงแล้วก็ Oracle เป็น Divine Intuition ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คพลังงานให้เพื่อนๆราศีมีนกันเลยดีกว่านะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล และ คนที่คุ้มครองราศีมีนอยู่นะคะ นับขอเลือกไพ่แทนนะคะ เพื่อนๆราศีมีนสามใบจ้า Three of Pentacles Ace of Cups Two of Pentacles โอเค พลังงานภาพรวมของราศีมีนในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ อ่า มันจะเกี่ยวข้องกับ การเงินและความมั่นคงในด้านหน้าที่การงานจะเป็นส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่ามีพลังงานของ Three of Pentacles ขึ้นมา มันเป็นการร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าการร่วมก่อร่างสร้างบริษัทไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยมีใบนี้มา confirm คือคุณต้องหมุนแบบ หมุนเงินอะหมุนซ้ายจ่ายขวาประมาณนี้ หรือไม่ก็กำลังปรับสมดุลอะไรบางอย่างอยู่ แต่โดยรวมแล้วอะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขนะคะ เพราะว่า Ace of Cups ขึ้นมาเนาะ อืม Ace of Cups เนี่ยมัน อ่าเป็นพลังงานธาตุน้ำแล้วก็แบบ อ่าเป็นความ fulfill เป็นความสุขที่ล้นเอ่อเห็นไหมเห็นน้ำล้นออกมาจากถ้วยไหมประมาณนี้นะ ถ้าพลังงานตรงไปกันต่อได้ โอเค ถ้าไม่ตรงก็ดูได้ <laughs> จะพูดทำไม อ่าต่อนะ อ่าเรามาดู ไพ่ตัวตนของเพื่อนๆราศีมีนนะคะ เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไร Five of Wands Five of Wands หรือห้าไม้ เพื่อนๆจะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้น มันจะเป็น conflict แบบ เกิดจากตัวตัวเองก็ได้ หรือว่าเป็น conflict ที่ เกิดขึ้นกับผู้อื่นได้หมดเลยนะ เพราะว่าบางคนอาจจะตีกับตัวเองนะคะ แบบว่า ความคิดตีกันยุ่งเหยิงในสมองอะไรประมาณนี้นะ เป็นได้ไปได้หมดเลยนะ เดือนนี้จะแบบมีคอนฟ lict เยอะนิดนึง โอเค ต่อด้วยใบที่สองการเงินนะคะ การเงินของคุณ เฮ้ย มีคอนฟ lict ยังไงฉันก็ไม่แคร์ เพราะฉันเป็น The Empress จักรพรรดินีนะคะ ใบนี้ถ้าขึ้นมาด้านการเงินเพื่อนๆ นั่งนั่งกินนอนกินได้เลย เพราะว่ามันเป็นพลังงานของความ abundance มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ เดือนนี้เงินเพื่อนๆจะสะพัดจะ flow ดีมากนะ เฮ้ย อิจฉา แต่เป็นเงินที่หามานะคะ ไม่ไม่เชิงแบบลาภลอยนะ เออ แบบต้องลงแรงก่อนอะ <laughs> ถึงจะได้เงินประมาณนี้ หา The Star ในตำแหน่งเพื่อนนะคะ เพื่อนญาติ สนิทมิตรสหายนะ อ่า หรือ community ของคุณ เดือนนี้มันแปลได้สองอย่าง The Star เนี่ย มันคือจะเป็นการเยียวยา healing อืม เขาจะมา healing คุณหรือคุณไป healing เขา อันนี้ได้หมดเลยนะ แล้วแต่บริบทนะคะ คุณอาจจะแบบอาจจะมีเพื่อนอกหักมาหรือเปล่า แล้วคุณไปปลอบเขาหรือไม่ก็กลับกันค่ะ เขาก็มาปลอบคุณอะไรอย่างนี้ หรืออีกในหนึ่ง เพราะมันเกี่ยวกับ community เนาะ คุณจะมีความโดดเด่นใน community ของตัวเอง จะเป็นดาวโดดเด่น <laughs> ร้องเพลงทำไม เอ่อ นั่นแหละ เห็นไพ่ The Star ทีไรนึกถึงเพลงนี้ทุกทีนะ <laughs> รู้อายุกันหมดเลย เออ นั่นแหละ เป็นเด็กยุคนั้น <laughs> มีคนยุคเรามาดูบ้างไหมเนี่ย ยกมือหน่อย <laughs> ไปเรื่อย อ่ะ สรุปว่าจะมีความโดดเด่นใน community เนี่ย confirm มากๆ รวย นะคะ รวยไม่พอยังมีความมั่นคงเกิดขึ้นในตำแหน่งบ้านครอบครัวรากฐานของคุณนะ คุณรวยคนเดียวไม่พอคุณยังเผื่อแผ่ไปถึงครอบครัวคุณด้วย เป็นคนรักครอบครัวนะเนี่ย ราศีมีน อืม ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ เห็นไหม น้องกระต่ายนอนเลย อยู่ท่ามกลางเหรียญ ดีดีดี อิชชี่มากๆ <laughs> อิชชี่คืออิจฉานะ ศัพท์แสลงอะไรเนี่ย ภาษาวิบัติเพียบ อืม The Tower อยู่ในตำแหน่งของ อ่า ความรัก ความสุข ถ้าเป็นเรือนไทยก็คือเรือนปุตตะนะคะ ตำแหน่งที่ห้านะ เออ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง เออ อาจจะมี เรื่องราวกระทันหันฉับพลันเกิดขึ้นกับพวกเขาเหล่านี้ได้นะ ก็ให้คุณระมัดระวังละกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแบบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ คอยสอดส่องดูแลบุตรหลานให้ดีนะ อันนี้เตือนไพ่ขึ้นเตือนเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบ ให้ไปเครียดว่าแบบเฮ้ยลูกฉันหลานฉันจะเกิดอุบัติเหตุไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ Four of Wands ชอบไพ่ใบนี้จัง แล้วมันขึ้นในตำแหน่งของงานประจำนะคะ งานประจำและสุขภาพของเพื่อนๆชาวราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะดีมากๆนะคะ งานเนี่ยสำเร็จลุล่วงสมมุติก่อนหน้านี้ได้รับโปรเจกต์จากเจ้านายมาอะไรสักอย่าง มันจะสำเร็จค่ะ แล้วมันเป็นการสร้างความมั่นคงให้คุณไปอีกขั้นหนึ่งนะ แล้วก็ นั่นแหละ มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย สุขภาพก็แข็งแรงค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้ป่วยก็จะ ค่อยๆรักษาจนหายดีนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ที่นับชอบ Four of Wands ชอบหมดแหละ <laughs> เพราะว่าชอบไพ่กระต่าย ชอบไพ่ ชอบหน้าไพ่ เป็นไพ่คนไทยนะคะ ทำได้ดีมากเลยนะ ชอบมากเลยค่ะ High Priestess โอ้โอขึ้นในตำแหน่งคนรักคู่ครองหุ้นส่วน อืม เป็นไปได้ว่าในเดือนนี้ คุณอาจจะมีเซนส์หรือมี อะไรมากระซิบบอกคุณว่า เฮ้ย คู่ครองหรือหุ้นส่วนของเรา ปกปิดอะไรบางอย่าง เพราะว่า The High Priestess มันเป็นพลังงานของความลับ การปกปิด การปิดบัง เออ หรือไม่นะ ถ้าไม่มีความลับอะไรก็ เป็น ช่วงเดือนที่พวกคุณน่ะระหองระแหงมีความแปรปรวนขึ้นลงของอารมณ์นะคะ เหมือนพระจันทร์น่ะ พระจันทร์ที่มันมีข้างขึ้นข้างแรมใช่ไหม เออ ก็จะแบบ มีความแปรปรวนนิดนึง วันหนึ่งรักกันสามวันดีสี่วันทะเลาะอะไรเงี้ยนะคะ ก็ <laughs> ไม่รู้จะแนะนำยังไงก็ เอ่อ อย่าใช้อารมณ์แล้วกันเนาะ เออ เพราะว่าราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ emotional อืม นิดนึงนะคะ เป็นคนที่ อืม เซนส์แรงแล้วก็มีความ เรียกว่าเหมือนฟองน้ำอะ ดูดซับอารมณ์คนรอบกาย คนรอบด้าน อืม อาจจะแบบ มีความ นิดนึงอะ หมายถึงแบบมีความเยอะทางด้านอารมณ์ <laughs> นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะ Six of Swords ขึ้นในตำแหน่งของ เงิน share money share money คือภาษีมรดกเงินของคนอื่นที่เราจะต้องไปยุ่งหรือว่าไปจัดการนะคะ มัน Six of Swords เนี่ย มันคือการพุ่งไปข้างหน้าแบบ ที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรอะ่ะ แล้วก็เป็นพลังงานของการรอคอยนะคะ เหมือนแบบ พายไปรอคอยเมื่อไหร่จะเจอฝั่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คุณอาจจะรออะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องเงินภาษีมรดก หุ้นปันผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็ <laughs> ทำใจร่มๆรอต่อไปนะคะ เพราะว่า หกดาบขึ้นมานี่มันก็ทำอะไรไม่ได้อะนอกจากรอนะ อืม Justice จะมีคนเรียนกฎหมายเหรอ <laughs> เดือนนี้คุณอาจจะสนใจอยากจะเรียนรู้กฎหมาย คุณอาจจะไม่ได้จบเกี่ยวกับ ศาสตร์นี้โดยตรงก็ได้ แต่คุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือไม่ก็เป็นเดือนที่คุณต้องทำ เอกสารประกอบเกี่ยวกับการยื่นเรียนนู่นนี่นั่น อาจจะเป็นการเอกสารประกอบจบการศึกษาอะไรอย่างนี้ก็ได้อะเพราะว่า justice มันเป็นพลังงานของอ่า เป็นทางการ การ ทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ หรือไม่ก็ เอ่อ ถ้าคุณยังอยู่ในวัยเรียนก็ นั่นแหละ เตรียมเอกสารหัวฟูเลย เอกสารอะไรไม่รู้ละ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาใบที่เสียงเริ่มหมด อัดไปสองคลิปเสียงเริ่มหมด Knight of Swords ในตำแหน่งของ งานประจำนะคะ เนี่ยประสบความสำเร็จมาแล้วพุ่งไปข้างหน้า การตัดสินใจของคุณ จะมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว แต่ว่า อ่ายังขาดความรอบคอบอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องงานนะ ในสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะ เพื่อนๆราศีมีนต้องคิดไตร่ตรองให้ดีหรือว่าปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์อ่ะ อืม เพราะว่าความมุ่งมั่นมันดีนะคะ แต่ว่าเราอาจจะยัง มือไม่ถึงอ่ะ เออ ประสบการณ์อาจจะยังไม่เท่าคนที่เขา คร่ำวอดในวงการนะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็ ต้องมองหาตัวช่วยในการทำงานนะคะ อาจจะเป็นเจ้านาย เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นใครก็ได้ที่เขาแบบสามารถให้คำแนะนำเราได้เนาะ เนี่ยยังมาเรื่องงานเรื่องเงินอะไรกันนี่ เพื่อนๆชาวราศีมีน เดือนนี้คุณจะไม่ทำอะไรนอกจากงานและเงิน คุณจะได้แสดงทักษะหรือ skill อะไรบางอย่าง ให้กับ คนที่เขาติดตามคุณน่ะ เออ อาจจะเป็น ใน community ของคุณไหม หรือว่าเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันนะคะ คุณน่ะเป็นคนมีลักษณะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ อืม เพราะฉะนั้นมีอะไรก็งัดออกมาค่ะ แสดงไปเลยนะ คุณอาจจะได้พบ เวใหม่ๆของตัวเองก็ได้นะ ตำแหน่งที่ สิบสอง เป็นตำแหน่งของจิตวิญญาณ อืม โลก โลกของจิตใต้สำนึกนะคะ จะทำเสียงแบบนี้ทำไม Six of Pentacles การให้และการรับ อืม คุณสมกับเป็นราศีมีนจริงๆ เป็นราศีแห่งการให้นะคะ คนราศีมีนนี่จะเป็นคนใจดีนะ เออ เดือนนี้คุณแบบประมาณว่าพร้อมจะให้ ฉันพร้อมให้นะ เพราะว่า ไม่มีทางอะที่คนราศีมีนจะไปจะไปขอความช่วยเหลือจากใครหมายถึงว่า อชอบที่จะเป็นผู้ให้มากกว่านะคะ เนี่ยเห็นไหม จิตใจคุณยังแบบฉันพร้อมเป็นผู้ให้ สุดยอด เออ เป็นราศีที่แบบ สุดอะ สุดปัง ต่อมาเรามาดูดวงความรัก ให้คนโสดราศีมีนนะคะ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า คนโสดราศีมีนจะลับลับล่อล่อ <laughs> เจ็ดดาบมันเป็นพลังงานของการลับลับล่อล่อนะ คุณอาจจะแบบไปแอบชอบใครหรือไม่ อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบวิว แอบแอบอะ เออ แอบกิ๊กกันแบบแอบแอบอะ ประมาณนี้นะคะ ไม่แบบไม่เปิดเผย แบบบางทีมันก็มันเร้าใจดีหรอความสัมพันธ์แบบนี้ <laughs> ไม่มีใครรู้ เอ้ยไม่ใช่สิต้องบอก อย่าบอกให้ใครรู้ โอ้ยขอโทษที่ร้องเพลงนะคะทุกคน มันอดไม่ได้จริงๆ สำหรับคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดือนนี้จะเป็นอะไรที่คุณคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับตัวเขานะ อาจจะ ก็เป็นไปได้สองทาง ทางหนึ่งก็คือคุณอาจจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่เขายังไม่มีท่าที คุณก็แบบคิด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 วนอยู่นั่นนะคะ แล้วก็มีอีกทางหนึ่งก็คือ อ่ะเขามาทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึก อึดอัด อืม คุณก็เลยคิดมากคิดเยอะนะคะ แต่ว่านับจะบอกว่าไพ่แปดดาบมันเป็นพลังงานของการคิดเยอะเกินความจำเป็นค่ะ เออ สิ่งที่คุณคิดมาทั้งหมดอ่ะ มันอาจจะเป็นความจริงแค่เพียง <laughs> ไม่กี่ส่วน เออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้พยายามมองตามความจริงแล้วกันเนาะ แล้วก็แบบค่อยๆพิจารณาใช้แบบ เหตุผลประกอบนะคะ แล้วก็จะสามารถมองเห็นได้ว่าจริงๆแล้วว่าปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่มันเป็นปัญหาที่จิตเรามันปรุงแต่งขึ้นมาเอง หรือว่ามันเป็นปัญหาที่แท้จริงเนาะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะ เรามาขยายความคนมีคู่ The High Priestess กันดีกว่า ความลับหรือเรื่องลับๆนั้นคือเรื่องอะไร ชอบมาก เรื่องชาวบ้านเนี่ย <laughs> ชึบ อ้าว เขาอาจจะไปทำอะไรที่แบบเป็นเรื่องดีๆ เออ เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีก็ได้นะคะ แล้วแบบอุบไว้ก่อน ยังไม่บอกคุณน่ะ มันไม่ใช่เชิงเรื่องเชิงไม่ดีนะทุกคน เออ แต่ว่าตอนแรกอะถ้าได้ไพ่ High Priestess เดี่ยวๆมา นับก็แปลไปในทิศทางที่แบบ เฮ้ย ความลับอะไรวะ อะไรเงี้ย แต่พอได้ใบนี้ขยายมา โอเค มันจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่เขาจะทำให้คุณในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะคะ อุ๊ย ของขวัญปีใหม่หรือเปล่านะ นี่ก็มโนไปเรื่อยนะ โอเค จบสำหรับไพ่ทาโร่แล้วนะคะ ก็สามารถดูได้เป็น week ได้เหมือนกันนะ แบบนี้นะ week หนึ่ง week สอง week สาม week สี่อย่างงี้ นี่นับจะบอกว่านับอะไปซื้อไม้คทามานะคะ เดี๋ยวจะเอามาใช้ จึงจึงจึงซื้อซื้อแบบของเฮอร์ไมโอนี่มาค่ะ โอเค อ่า week แรกเป็น week ที่คุณอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะ อืม แต่เป็นระดับแบบ soft ๆอะหรือไม่อีกในหนึ่งก็คือมีการประชุมเกิดขึ้นนะคะ เป็น week ที่คุณมีความโดดเด่น มีความมั่นมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ week ที่สองอาจมีเรื่องกระทันหันเข้ามานะคะ แต่โดยรวมแล้วมีความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินก็ flow ดี มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ week ที่สามคุณอาจจะรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะ แต่เป็น week ที่คุณมี sense มีสัญชาตญาณแรงนะ แล้วก็อาจจะต้องทำงานเกี่ยวกับเอกสาร กฎหมาย อ่า การคดีความอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะ ไม่ไม่ใช่จะบอกว่าต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะ แต่หมายถึง justice ออกมามันก็ต้องอ่านประมาณนี้เนาะ week ที่สี่ เป็น week ที่อ่ะคุณจะพุ่งไปข้างหน้านะคะ โดยเฉพาะอันนี้เป็นตำแหน่งเรื่องงานเนาะ อืม มีความมั่นใจ สามารถเอา skill หรือทักษะที่ตัวเองมีออกมาใช้ได้ แล้วก็เป็นผู้ให้ที่ดี อืม เป็นคนใจดีนะคะ ต่อมาถึงช่วงจักรวาล อยากจะแนะนำอะไรกับคุณคำแนะนำจากจักรวาลนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ต้องเล่าก่อน ต้องเล่า เล่าทุกคลิป เพราะมันเป็นคลิปเปิดช่องเนาะ นี่ Divine Intuition Oracle ซื้อมาเพราะอะไรคะ สีจ้า โดนสีตก ชอบสีม่วง <laughs> นี่ค่ะ หลังไพ่ก็เป็นสีม่วงนะคะ โอเค แต่ว่าตอนซื้อลืมดูว่ามันไม่มีคู่มือภาษาไทย เออ มันไม่มีคู่มือภาษาไทยก็ต้องมานั่งแปลทีละหน้าช้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนับอาจจะยังใช้ไม่คล่องนะ อาจจะต้องเปิดโพย อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนๆชาวราศีมีน คำแนะนำจากจักรวาลคืออะไร Development โอ้ เดือนพฤศจิกายนนี้ได้ไพ่ใบนี้หลายราศีเลยนะคะ เปิดโพยแป๊บหนึ่งนะ <laughs> มีโพย Development คือเขาบอกว่าให้พัฒนา Development คือการพัฒนาเนาะ พัฒนาในที่นี้เขาบอกว่าให้พัฒนา intuition หรือสัญชาตญาณของตัวเองค่ะ intuition เนี่ยมันจะทำงานเมื่อคุณสงบใจนะคะ พัฒนา intuition เพื่อพัฒนาชีวิตในแต่ละวัน intuition ก็เหมือนต้นไม้ ต้องการพื้นที่ในการเติบโต แค่ สิบ นาทีต่อวันขอให้อยู่เงียบๆโดยไม่ทำอะไรเลย อ่า ยากนะ ไออยู่เงียบๆโดยไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้อ่ะมันเป็นโลกของ productive เนาะ ประมาณว่า อ่า พลังของ masculine จะเด่น ทุกคนจะต้องแบบ เฮ้ย productive วันนี้ฉันต้องมีทำนั่นทำนี่ มี to do list อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจักรวาลต้องการให้คุณ balance ระหว่าง masculine กับ feminine เนาะ feminine คือพลังงานที่แบบ เฮ้ย ชิลๆ สบายๆ รอรับ เออ ฉัน ฉันคู่ควรแก่การได้รับสิ่งดีๆ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยิ่ง ยิ่งคุณเป็นคนแบบ masculine จ๋าๆนะ คุณต้องฝึกพักให้เป็นนะคะ เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างถ้วยชาเราใช้ประโยชน์จากเขาได้เพราะอะไรคะ เพราะ space เพราะที่ว่างที่มันว่างอยู่ใช่ไหม เราถึงจะรินชารินน้ำลงไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ว่างเลยอะจักรวาลไม่มีที่ที่จะใส่สิ่งดีๆให้เราเนอะ เออ เพราะฉะนั้นคุณต้องว่างบ้างนะคะ ปล่อยใจจอยๆ นั่งจิบชา ทำอะไรก็ได้ที่ชอบแบบว่างๆอ่ะ หมายถึงแบบนั่งโง่ๆ หรือไม่นะคะ ก็เชื่อมต่อกับธรรมชาติ grounding ไปเดินแบบว่าเดินบนผืนหญ้า เดินบนดิน อะไรอย่างเงี้ย มันชิลนะ นับชอบมากๆเลยนะคะ อย่าพยายามไล่จับ intuition จะมาหาคุณเอง ถ้าคุณสงบมากพอนะคะ เหมือนนกตัวน้อยหรือผีเสื้อที่จะบินมาเกาะไหล่คุณเอง โอเคค่ะ เข้าใจความหมายของ development แล้วมันก็คือการให้เราพัฒนา intuition ของเรานั่นเอง และนี่ก็คือดวงรายเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ นับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครชอบอ่านนิยายนับมีแนะนำนิยายทำมือนับเขียนเองนะคะ เป็นนักเขียน <laughs> นำปากกาปริยาการนี่แอบมาอ่านไพ่ นักอ่านจะตามมาทวงนิยายไหมเนี่ย เออ โอเค ดูได้ท้ายคลิปนะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Preeyakan นะคะ หรือนับนั่นเองค่ะ วันนี้นับจะมาบอกว่า เล่มพี่หมอปกใหม่มาถึงมือนับแล้วนะคะ สวยงามมากๆ อันนี้เล่มพี่หมอซันนะคะ เป็นลายเส้นของคุณนักวาดไต้หวันนะคะ อาจารย์เลล่านั่นเองนะคะ สวยมากๆ น้ำตาจะไหล อันนี้เป็นปกอ่อนนะคะ ถ้าใคร อยากช็อปก็ตามลิงก์ด้านล่างไปที่ Shopee ได้เลยนะคะ อันนี้ Perfect Couple Viva Frung Fring ยายเฟอร์บี้กับพี่หมอ robot ของเธอนั่นเอง ปกสวยมากๆทุกคนไม่อยากให้พลาดเลย นับทำมาจำนวนจำกัดนะคะ ใครไวใครได้นะ โอเค ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Preeyakan ด้วยนะคะ